สวัสดีพี่น้อง FC เขยวิเชียรทุกท่านนะครับ สวัสดีตอนเช้าๆ เมื่อวานก็ได้มาดักหนูไว้นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะมีตัวหรือเปล่า ได้แต้มหรือเปล่านะครับ เมื่อวานดักไว้ 18 หลังนะครับ มีแต้มเลย มาดูหลังที่ 3 ครับพี่น้อง ตัวไหม พี่น้อง เชือกตึงๆ อ้าว มีตัวครับ มีตัว อ๋อ อู้ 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 ได้การ ได้การ มีแต้มครับ ขออนุญาตก่อนนะครับ แต้มแรกแหกหมานครับพี่น้อง พอได้ตำพริกแกงครับ โอเคครับ มาดูหลังที่ 7 ครับพี่น้อง เอา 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 พี่น้อง พี่น้อง มีตัวครับพี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง มีตัวครับ มีตัว ขันหญ้าลูกอุ้มเลย โอ้ ดูหางพี่น้อง โอเคครับ แต้ม 2 ครับพี่น้อง ขออนุญาตครับผม แต้ม 2 หลังที่ 7 ครับผม แต้มที่สองหลังที่7ไอ้โทนครับผม โอเคครับ มาดูหลังที่8กันครับ ลุ้นกัน งานได้2แต้มครับผมพอได้ตำพริกแกงขอบคุณครับ